สวัสดีครับ ช่องสวัสดิ์ ไชยลุน วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยครับ เป็นเช้าของวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 วันนี้นอยมัดรวมมาแล้วครับ ชุดเด่น ตามนี้เลยครับ ชุดเด่นนะครับ ดูเลขเก็บไว้หรือจะแคปหน้าจอก็ได้นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชุดเด่นก็ตามนี้ครับ ชุดเด่นนะครับ ต่อไปเป็นชุดรองครับ ชุดรองนะครับ นี่คือชุดรองนะครับ นอยมัดรวมวันที่ 28 พฤษภาคม 2567 ครับ ตามนี้ครับ ชุดรองนะครับ ชอบก็ตามครับ ไม่ชอบก็ผ่าน มาดูคำเตือนของทางช่องครับ นะครับ นี่คือคำเตือนของทางช่องนะครับ คำเตือน ช่องของเราเป็นสื่อกลางในการเสี่ยงโชค เป็นแนวทางในการรับชมเท่านั้นนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการดู ทางช่องไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกรูปแบบนะครับ หวยที่ได้มาก็ได้มาทางสถิติตัวเลขเท่านั้นนะครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ